สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาส่งของมีค่าแบบประกันนะครับผมนี่นะครับวันนี้ผมจะส่งแหวนเพชรนะครับทุกคน นี่นะครับจะส่งแหวนเพชรนะครับไปขายนะครับทุกคนทีนี้ อันนี้เป็นการส่งครั้งแรกนะครับเราจะมาดูว่าการส่งที่มีใบประกันมีความมีประกันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่และต้องทำอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในการส่งของพวกนี้ก็คืออ่าถ้าเป็นแหวนเพชรเนี่ยครับต้องมีใบรับประกันว่าเป็นเพชรแท้นะครับซื้อจากไหนอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็บัตรประชาชน ใช้สำหรับในการไปส่งพัสดุอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับที่เราจะต้องพกไปนะครับนี่นะครับก็จะเป็นแหวนเพชรแล้วก็ตัวใบประกันนะครับถ้าเราจะเคยเห็นตามร้านทองอ่ะที่เขาส่งมาให้เราที่ใครเคยออมทองนะครับเขาก็จะมีใบประกันใบอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ไปรษณีย์ไทยแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับพี่พนักงานเขาก็จะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับว่าอ่าเขาได้ส่งอันนี้จริงๆเรามาส่งอันนี้จริงๆก็คือแหวนเพชรนะครับก็จะมีใบประกันก็มี แหวนเพชรส่วนกระดาษขาวๆนี่นะครับก็คือทางร้านที่เราจะส่งไปขายเนี่ยเขาก็จะขอที่อยู่ขออะไรของเรา Facebook อะไรของเรานะครับที่เราเคยซื้อขายด้วยกันนะครับผม อันนี้นะครับพี่พนักงานก็จะห่อของให้เรานะครับผมเพื่อที่จะส่งไปนะครับผม นี่นะครับอันนี้ผมก็ให้เขาใส่กระดาษเข้าไปด้วยนะครับผมเขาก็จะห่อให้เราจะบอกว่าพี่พนักงานที่ไปรษณีย์ไทยบุรีรัมย์นะครับคือ บริการดีมากๆเลยนะครับทุกคนพูดก็เพราะบริการก็ดีนะครับถามเราอย่างเบ็ดเสร็จนะครับผม นี่นะครับก็ตรงนี้นะครับเขาจะแพ็คให้เราฟรีเลยนะครับทุกคนแพ็คประกอบอะไรให้เราทุกอย่างเขามาตรวจสอบอะไรทุกอย่างนะครับเราเสียแค่ค่ากล่องนะครับผมกล่องก็ไม่กี่บาทประมาณสิบเจ็ดบาทหรือเจ็ดบาทประมาณนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนกล่องถูก เขาก็จะปิดให้เราแบบอย่างดีเลยนะครับทุกคน เป็นการบริการที่ดีมากๆอันนี้เป็นการส่งครั้งแรกของผมนะครับก็ ทำคลิปเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะส่งพวก โน้ตบุ๊กโทรศัพท์แหวนนาฬิกาสร้อยให้กับคนในครอบครัวนะครับสามารถส่งแบบประกันได้นะครับและหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องขอเขานะครับว่าให้ปั๊มตรงนี้นะครับว่าตรวจสอบแล้วนะครับผมเพื่อที่จะยืนยันว่าเราได้เอาของใส่ไปในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว หลังจากที่จ่ายเงินอะไรเสร็จนะครับเราก็จะมากรอก ที่อยู่ผู้รับแล้วก็ผู้ส่งนะครับปกติมันจะส่งไปรษณีย์ทั่วไปเลยนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าข้างบนจะมีเขียนว่าตรวจสอบแล้วเห็นไหมครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเอาไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อชำระเงินนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเราส่งแบบมีประกันนะครับผมเจ้าหน้าที่ก็จะคำนวณจาก สิ่งของที่เราส่งนะครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับอย่างของผมนะครับมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะคิดค่า ประกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับ แล้วก็จะมีค่า อี เอ็ม เอส อีก สามสิบเจ็ด บาท แค่นั้นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นจำนวนเงิน สองร้อยสอง บาทนะครับผม ข้อดีของการส่งแบบมีประกันนะครับ ถ้าเกิดสินค้าของเราหายนะครับ ไปรษณีย์จะเคลมเราเต็มราคาเลยนะครับทุกคน อันนี้คือข้อดีนะครับผม ก็ลองส่งกันดูนะครับ